สวัสดีครับ ผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดแลมโบ้นะครับ ใบ สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน อบคืนไฟ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ผ่านเตาอุณหภูมิ สองร้อย องศานะครับ เล่มที่หนึ่งครับ ตัวนี้ใบยาว สิบสอง นิ้วนะครับ ด้ามเป็นพยุงดำตัดทองนะครับ สันจะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ ไล่ปลายนะครับ ใบกว้างสุด สองจุดสี่ นะครับ เล่มที่สองนะครับ สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสัน หก มิลนะครับ ใบกว้าง สองจุดสี่ นะครับ ด้ามเป็นพยุงลายนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ ของนี้เปิดขายที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ สนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ